สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้ครับวันนี้3คู่ที่เลือกมาเนี่ยมาจาก3ลีกใหญ่ในยุโรปเลยดูคู่แรกเราไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันก่อนในเวลา 2:30 นะครับไปดูอาร์เบไลป์ซิกครับทีมอันดับ7ของตารางครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทาง FC โคโลนแพะบ้านะครับทีมอันดับ6ดูคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน1-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับไลป์ซิกเนี่ยชนะ4แพ้1ครับมาแพ้เกมล่าสุดนะฮะแพ้กับทางบาเยิร์นมิวนิกมา3-2ครับส่วนทางโคโลนเนี่ยชนะ1เสมอ3แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะไฟรบวกมา1-0ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับไลป์ซิกเนี่ยแนวรับจะมีทางวิลลี่อาบานครับตรงกลางเควินคาเบิลแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางอังเดรซิลวาครับส่วนทางโคโลนข้างหลังจะมีทางติโมฮุบเนอร์สครับตรงกลางเดยันลูบิซิชและหน้าเป้าจะเป็นทางมาร์คอุตตัวเก่งของพวกเขานะครับก็ต้องบอกไลป์ซิกเล่นเกมล่าสุดแพ้บาเยิร์นจ่าฝูงมาแบบสุดมันเลยนะฮะคุณภาพต้องบอกว่าพวกเขาค่อนข้างจะเหนือกว่าทางโคโลนพอสมควรนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าเกมรับคือจุดอ่อนจุดสรุปของพวกเขาครับต้องมาเจอโคโลนที่ช่วงหลังกลับมาแข็งแกร่งนะฮะแล้วปีนี้มาดีมากพวกเขามีลุ้นถึงติด top four ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้วไปดู head to head แล้วเนี่ยไปดูสถิติแล้วเนี่ยโคโลนเล่นเกมเยือนค่อนข้างดีด้วยไม่แพ้ใครมา5เกมติดๆแล้วคู่นี้ดูแลไลป์ซิกแข็งแกร่งครับเล่นในบ้านแต่โคโลนกำลังมั่นใจผมมองว่าคู่นี้โคโลนจะยันอยู่ครับด้วยการบุกมาเสมอทางไลป์ซิก1-1ครับคู่ที่2เราไปที่ลาลิก้าสเปนกันในเวลา 3:00 ตรงเราไปดูเซบีย่าทีมรองจ่าฝูงวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเอลเช่ทีมอันดับ14นะครับดูคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน1-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเซบีย่าเนี่ยชนะ1เสมอ3แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางโอซาซูน่ามา0-0ครับส่วนทางเอลเช่เนี่ยชนะ3เสมอ2ไม่มีแพ้เลยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะเดปาติโวอาลาเบสมา3-1ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเซบีย่าในวันนี้แนวรับจะมีทางเดียโกกาลอสนำทีมครับตรงกลางจะเป็นทางอองโตนี่มาเซียปั้นเกมลากเลื้อยปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางลูคัสโอคัมโปสครับส่วนทางเอลเช่ข้างหลังจะมีทางเปโรบิกัสครับตรงกลางเครัสกัมบูและหน้าเป้าจะเป็นทางลูคัสโบเย่ครับก็ต้องบอกว่าเซบีย่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่อยู่ก็ช็อตไปนะครับพวกเขาเสมอมา3เกมติดๆแล้วแม้ว่าเกมนี้จะต้องเน้นสุดๆเพื่อจะบี้กับจ่าฝูงกับทางเรอัลมาดริดเนี่ยแต่ผมมองว่าเอลเช่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีนะครับพลิกฟอร์มขึ้นมาได้ดีมากๆวันนี้มาแบบไม่กลัวแน่ๆแล้วพวกเขากำลังมั่นใจครับผมมองว่า เอลเช่มีดีพอที่จะมาแบ่งแต้มจากเซบีย่าได้ในช่วงเวลาแย่ๆแบบนี้นะครับคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับคู่สุดท้ายเราไปที่ปิเมราลีกาโปรตุเกสกันในเวลา 3:15 ไปดูบิ๊กแมตช์ของโปรตุเกสเลยนะฮะ FC ปอร์โต้ครับทีมจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอทางสปอร์ติ้งลิสบอนทีมรองจ่าฝูง โดยคนที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน1-1นะฮะไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับปอร์โต้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับพวกเขาชนะมา 5 เกมรวดเลยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะอาโรกามา2-0ครับลิสบอนก็ไม่ได้แย่เหมือนกันนะครับชนะ 4 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเอาชนะฟามาริเกามา2-0ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับปอร์โต้นี่แนวตรงกลางเนี่ยจะมีทางวิตินยาปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเอวานิลส่งนะครับส่วนทางลิสบอนเนี่ยตรงกลางจะมีทางมาเตอุสนูเยสครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางปาโบซาลาเบียครับก็ต้องบอกว่าปอร์โต้สุดยอดจริงๆครับซีซั่นนี้พวกเขาชนะมา 16 เกมติดๆแล้วถ้ามองไปเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาเล่นมา 10 เกมชนะ 10 เกมรวดเลยคิดดูแล้วกันนะครับต้องมาเจอกับลิสบอนที่เกมเยือนไม่ได้แย่เลยครับ 5 เกมหลังเนี่ยชนะถึง 4 นะฮะแต่ว่าช่วงหลังๆถ้ามองไปเทียบกับทางปอร์โต้จ่าฝูงเนี่ยพวกเขาขาดความสม่ำเสมอไปก็เลยต้องตามปอร์โต้อยู่แบบนี้นะเพราะฉะนั้นดูแล้วคู่นี้ปอร์โต้เล่นในบ้านด้วยแข็งแกร่งกว่าด้วยครับผมมองว่าไม่น่าพลาดครับปอร์โต้น่าจะเปิดบ้านเชือดเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอน2-1ครับสรุปตารางทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่บุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยไลป์ซิกครับจะเปิดบ้านเสมอกับทางโคโลน1-1ครับคู่ที่ 2 ที่ลาลิกาสเปนเนี่ยเซบียากับทางเอลเช่จะเสมอกัน1-1และคู่สุดท้ายครับที่พรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเนี่ยปอร์โต้จะแข็งแกร่งกว่าและเปิดบ้านเฉือนเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอน2-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากให้กำลังใจสำหรับพวกเราไซด์ก้อยเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับพวกเราด้วยแล้วกันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมนะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ